นี่ครับพี่น้องครับโอ้ ห่วย เอาไปคือรถเมื่อแล้วครับพี่น้องครับอ่า คุณนะ นี่ นี่นี่ครับพี่น้องครับเวียดนามยางเขาหาเลยครับพี่น้องครับบักเถิก นี่ครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับก็อยู่ที่ตลาดนัด โคกระบือครับพี่น้องครับแยกการสั่งหรือว่าตลาดนัดมะขามหวานครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มื่อนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบเอ็ดครับมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับพี่น้องครับมื่อนี้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคักเช่นเดิมครับพี่น้องครับงัวหลายหลายครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ต้นปีมานี่งัวค่อนข้างที่จะขายดีนะครับโดยเฉพาะงัวเนื้อนะครับพี่น้องครับงัวเนื้องัวสเต็กนี่ขายดีเลยล่ะครับพี่น้องครับอ่ะหางเปเข้ามาในสนามครับพี่น้องครับนี่ หางเป หางหมูครับพี่น้องครับหางเปหางหมูนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับผมสอดมาอีกโซนหนึ่งนะครับของสนามด้วยครับด้วยนี่ สนามฝั่งนี้นะครับเพิ่นจะมีโซนคุ้ยนะครับพี่น้องครับ โซนคุ้ยเอ้ยเดี๋ยวถาม ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องครับ ต่อคักแท้ มักตัวใดของเพิ่นเนี่ย
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ให้เพิ่นจักบาท
ให้เพื่อนสามหมื่นหาพันหา
สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันห้านี่ครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้าพันห้าใจใหญ่กว่าอ้ายเลย <laughs> กันหอยพีดว่ากล้าบ้านนี่เด้โอ้ใจใหญ่ครับพี่น้องครับสามหมื่นห้าพันห้านี่เด้อครับเด้อนี่
ไปเอา
โอ้ยแต่ว่าผู้ขายเพิ่นอยากได้เจ็ดพันครับพี่น้อง
โอ้ สามเจ็ดที่ไปขายสายบ่ฮอดเวียดนามมึงขายบ่ได้ดิ
เนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ
ไป
สามหมื่นห้าพันห้าครับพี่น้องครับ อ่ะสื่อแข่งกันเวียดนามเพิ่นก็ยืนถ่าอยู่ครับพี่น้องครับ
ไอ้บ่
อ่ะ ตกลงกันว่าจังไดสามหมื่นห้าพัน
ไอ้ดีดิ
หายอีหลีบ่ได้หายเล่น <laughs>
ไอ้ดีดิ
โอ้พี่น้องถือว่างัว มีราคาแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่างัวใส่ในราคาสามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับพี่น้องครับนี่ แต่ว่าผู้ขายมันจากได้เจ็ดพันนะครับน้องป๊อบจะว่าจังได อันนี้งัวโค้งครับพี่น้องครับ ที่เป็นขายไปแล้ว
ไก่ดีตามจากซื้อ
ครับพี่น้องครับให้เพิ่นต่อรองกันเบิ่งก่อนครับพี่น้องว่าเพิ่นสิปิดจังไดนะครับพี่น้องครับเพราะว่า คนขายเพิ่นบ่ยอมลดราคานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิย่างเลาะมาทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องเอ้า
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ฮะ
งัวโค้งครับพี่น้องครับหมื่นกว่าบาทตัวละเท่าบาทก็
ตัวละหมื่นสามพันห้าครับ
หมื่นสามพันห้า
โค้งติดเนื้อ
โค้งติดเนื้อครับพี่น้องครับนี่ จูงมาเลยเนี่ยโอ้งามของเพิ่นเด้อสายเนื้อครับพี่น้องครับ สายเนื้อมาสองตัว
นายก็เลยถามเพิ่น
ครับผม เมนใหญ่ๆโค้งๆเนาะหมื่นสามพันห้าตัวละนะครับ
ครับรถได้อยู่
ใน ในหอยเพิ่นลดได้อยู่นะครับเด้อนี่ในหอยเพิ่นลดได้อยู่แข้งขาดีเพิ่นมาเอาไปขุนมาขายให้เวียดนี่โอ้ยได้กำไรแน่นอน
ใช่อยู่ครับ
ได้ได้ เพิ่นว่านี่ล่ะงัวเพิ่นเอามาตลาดมื้อนี้เอามาจักตัวครับห้อย
สองตัวครับผม
เอามาสองตัวกำลังลงจากรถบ่
แม่นครับ
กำลังลงจากรถนะครับ
สีหนาวๆเนี่ย
อ๋อแมนแมนสีหนาวๆเนี่ยอ่าฝากเบอร์ให้เพิ่นนะ
ศูนย์หกสองครับ
ครับผม
ห้าห้าสาม
ครับ
เจ็ดสองเก้าเก้าครับ
ครับผมผู้ใดอยากได้โทรมานะครับอ่ะมันหมานครับมื้อนี้ครับมันหมานครับครับ
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศ การซื้อการขายครับมื้อนี้จากการสร้างก็ถือว่าเป็นตลาดโซนกันทะลักนะครับ ที่มีในห้อยนะครับหลายอำเภอนะครับไก่เคียงนะครับเป็น อ่าเขามาซื้อมาขายกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ถือว่างัวหลายคนก็หลายครับพี่น้องครับเฒ่าแก่ก็หลายครับพี่น้อง พอพันครับพี่น้องครับขายแล้วครับพี่น้องครับ นี่ ขายแล้วนะครับพี่น้องครับเขียนเบอร์แล้ว
ประกาศด้วยค่ะ ผู้ใดขายงัวให้อักษรโตเคด้วยค่ะ
เนี่ยโอเคครับ
เอาวัวไปขึ้นรถแล้วไปรับเงินอยู่ท้ายรถนะคะ
นะรับเงินอยู่ท้ายรถ
ใครที่ขายวัวให้อักษรตัวเค
โอเค
เอาวัวไปขึ้นรถแล้วก็ไปรับตังค์ที่ท้ายรถนะคะ
โอ้ขายเท่าบาทครับเนี่ย
ขายสามหมื่นหก
สามหมื่นหกพัน
ของเวียดนามของเวียดนามตัวเคนะตัวเค
สามหมื่นหกพันครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกพันนะครับพอพันเพิ่นเพิ่นขายให้เวียดนามครับพี่น้องครับ นี่ล่ะเพิ่นบอกประกาศแล้วครับโตเคเอาไปส่ง เอาไปส่งได้ครับพี่น้องอุ้ยนี่โครงสร้างดีครับพี่น้องราคาอยู่ที่สามหมื่นหกพัน เพิ่น ปิดกันไปแล้วนะครับสามหมื่นหกพันนะครับคนให้ความสนใจหลายครับพี่น้องครับพอพัน เสน่ห์แยกกันช่างคนซื้อคน คนขายหลายนะครับเกษตรกรก็เข้ามาเบื้องหลายครับพี่น้องครับนี่ นี่ล่ะบรรยากาศ ความ คึกคัก บางโน่นครับพี่น้องครับ
รุดเนี่ยไปยังล่ะ รุดเนี่ยไปยังล่ะสิรุดจังไหนล่ะผมก็สิเอาซ้ำแต่ก็จะได้เงินห้าร้อยเท่านั้นงัวสามตัว
อ่ะหัวสามตัวครับพี่น้องครับ
ซื้อซอยดูแม่
หมาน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 เสียงไปก่อน <laughs> มัน นี่ บางโน่นครับคนต่อเพิ่นเดี๋ยวครับเดี๋ยวเริ่มได้คุยน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังสิวนมาคุยกับเพิ่นครับ
เอามาทำไมมันเยอะ แกแต่แกหาโมงเช้าว่า
ยางวนมานี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ
เที่ยวเบิ่งตัวใหญ่ของเพิ่นนี่เขาให้หกหมื่นกว่าของผมนี่แต่เบิ่งนัดหนาสิเอามาเบิ่งสิเป็นแบบไหน
อ่างวยใหญ่ขายดีได้อมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นได้ขายเพิ่นให้หกหมื่นกว่าครับ
อ๋อเพิ่นเอิ้นหกหมื่นกว่านะครับ
งัวใหญ่เพิ่น
มื้อนี้นะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าเขาให้หกหมื่นกว่าเป็นจังไดของเฮามื้อนี้
ของผมก็เอามา
เบิดแล้ว
เหลือเหลือสองครับมื้อเช้า
เหลือสองเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขายขายไปสี่แล้วครับ
ขายไปสี่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ว่าราคาเวียดนามดันดีขนาดนะครับเบิ่งของเสียกล่องเพิ่นสิเป็นจังได
ครับผม
อ่ะ
ตัวนี้ก็ว่าสิเอาตัวละหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
ตัวละหมื่นเจ็ดพันห้านะครับพี่น้องครับสาย
ตัวนี้ตัวนี้ผสมแล้ว
เนื้อนะครับ ตัวนี้ผสมแล้วนะครับพี่น้องครับชาโลเล่ครับพี่น้องครับ ชาโลเล่แม่สาวผ่านการผสมผสมโคมโตนะครับเด้อ
ผสมโต โคมโต
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นว่า
ว่า
ว่าดำครับพี่น้องครับ
กัน
ว่ากัดนะครับว่ากัดว่าเท่าไหร่ก็ครับเสีย
ราคาเท่ากันครับเขาจะเอาตัวละหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่น หมื่นเจ็ดพันห้าราคาต่อรองได้ตัวนั้นโคมมากหรือยัง
ตัวนี้บ่
แมนครับ
น่าสิโคมเลยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่มันไว้กับงูเถิกกันนะ
อ๋อลังเทือเพนกระลอยกันนั่นล่ะ
ร้อยแท้แน่นอน
นะครับต้องให้เพนกระลอยกันนะครับเพิ่นมา
ร้อยแท้แน่นอนแต่ตัวนี้นี่
อ่า ตัวนี้เห็นเห็นแล้ว
บ่เหลือตัวนี้เพราะผมจูใส่ใส่ไปสี่เทือตัวนี้ติดแน่นอนเลย
ตัวนี้ ติดแน่นอนนะครับเดี๋ยวโคมซีเทือแล้ว
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องเหลือซองโตเป็นจังไดบรรยากาศมื้อนี้
ก็คือคักอยู่ครับ
คือคักเนาะ
เนื้องัวอันนี้ก็ราคาดีดี
ราคาดันคักเนาะ
ด้านด้านอยู่ครับโอเคอยู่ราคาพอพอได้แน่แล้วล่ะ
ราคาดันนะครับพี่น้องครับ หอยกล่องเพิ่นยืนยันนะครับพี่น้องครับว่าจังไดก็มีมีแนวว่าจะขยับแน่นอนแหละ
ขยับขยับอยู่ครับขยับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อหลายแห้ง
นี่แมนแมนคน
ซื้อหลาย
คน มากหน้าลายตาอยู่ครับงัวงัวเถิกอ่ามีเขาแน่ตัวละ กะว่าเคยขายอยู่หมื่นหมื่นหนึ่งเก้าพันเดี๋ยวนี้มันขึ้นไปหมื่นสองแล้วเด้
อ๋อ
มันก็ใครแน่อยู่
ครับผมก็ถือว่า
ราคาก็โอเคแน่อยู่ครับ
คือถือว่าราคาปรับขึ้นอยู่
แมนแมนพอพอปรับอยู่พอปรับอยู่
นะครับปรับขึ้น อ่ะกันพ่อแม่พี่น้องสนใจฝากเบอร์
ครับศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งเก้าครับ
ครับผมเสียกล้อง
ครับผม
นะครับง้วใหญ่ก็มี
ครับผมงัวใหญ่สองตัวเลยครับมีมีในคอก
นะครับ นั่นน่าเสียว่าโซ่
นานาเซลโชว์อีก
โอ้มันมันครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับมันมา ครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นเอิ้นมาถ่ายง้วใหญ่เด้อครับเด้อนี่ ของแท้เพิ่นว่า ของแท้ครับพี่น้องว่าอุ้ยง้วใหญ่ขนาดครับพี่น้องครับสูง
สังเกตหางครับ สังเกตหาง
เออถางหลากขี้ดิน
หางขนาดเสือกเกี่ยวขาดออกเกี่ยวขาดออกแล้วนี่
อืมเบิ่งเอาเด้อ
ยังน้ำขี้ดินทรายข้องหางหลัง
ครับผม อ่างเพิ่นนะครับพี่น้องครับนี่ว่าดำบักเทิกพอพันธุ์นะครับเป็นพอพันธุ์ป่ะป๋า
พอพัน
เป็นพอพันธุ์
อันลูกมันนี่ส่วนมากแดงแดงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แดง
โอ้ใจลูกแดงดีขนาดเลย
แดงสีเข้มพร้อม
สีเข้มเม็ดบักขาม นี่เพิ่นว่าหัวเพิ่นใจลูกดีนะครับพี่น้องครับให้ผลงานแล้วเพิ่นว่านะครับให้ผลงานอุ้ยสูงนะครับพี่น้องครับหัวสีนี่ก็ใจลูกเป็นสีแดงล่ะครับแม่นความลาวนะครับจากจากที่เห็นหลายๆโตนะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัว เป็นงัวเท่านะครับเท่าบดโบดนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวเท่าใจลูกแดงนะครับพี่น้องครับ แม่แดงใจลูกแดงแม่ขาวใจลูกแดงคือเก่าครับพี่น้องครับ อืม
ได้ได้เอาหางไป
นี่
เราจะส้มเนี่ยหาง
ครับผมทายเอาหาง
อยู่อยู่ตลาดนี่เคยเห็นบ่หางระดับนี่เคยเห็นบ่
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับหางลากขี้ดิน
ของของของแท้
นะครับของแท้เด้อครับเด้อเพิ่นมาเนื้อหนังงัว โคมโคมดีครับสภาพแบบนี้เนาะ โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องเอิ้นเท่าไหร่ก็ปะ ว่า
แปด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 หมื่น
แปดหมื่นนะครับ เนี่ยอันบัดนี้มีแน่มีในหอยเพิ่นมาให้ในห่างเพิ่นมาให้จักบาท เพิ่นมาให้หรอบ่มีมีคนมาให้หรอบ่
เพิ่นเพิ่นให้แต่เก็ด เก็ดกว่ามันก็บ่บ่บ่ถึงเป้านะ
อ๋อเพิ่นคือคือ
แต่แต่มันช่วงมีราคาเขาให้แสนกว่าเลย
ครับ เพิ่นว่าในอยู่นี่เขาก็มาให้เจ็ดหมื่นกว่ามันก็บ่ได้การแล้วผู้หนึงเอิ้นแปดหมื่นเนาะนะครับมองอยากได้แปดหมื่นเพิ่นว่านะครับพี่น้อง นี่บักเทิกพอพันธุ์นะครับพี่น้องครับงัว สวยงามนะครับสวยงามในสนามนะครับย่าลาดครับพี่น้องครับย่าปลารถไฟเพิ่นว่าอ้าว พ่อใหญ่มีเบอร์บ่
นี่อยู่
อ้าวฝากเบอร์ให้พี่ให้น้อง ฝากเบอร์เบิ่ง ทีมหางเบียร์ขายเบอร์หรอบ่
บ่ได้เอามาอ้าย
บ่ได้เอามามารอซื่อๆ
สมปอยแบบว่า
โอ้ขายสมปอยเบิดแล้ว
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
สามหนึ่งสองแปด
ครับผมเอามาจากตัวมันเนี่ย
เอามาตัวเดียวนี่ละ
เอามาตัวเดียวนี่ล่ะ
ตัวเดียวนี่มันก็เต็มรถเลย
<laughs> กันอยากซื้ออยากขายโทรมาครับพี่น้องครับนี่ข้างใส่ตัวแม่ครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ งัวเพิ่นเห็นตัวแม่บ่ได้ครับแนวเป็นพอพันธุ์ครับพี่น้องครับ ตัวแม่นี่เอ้ยบ่ต้องห่วงนะครับแต่กี้เขาให้แสนหนึ่งนะครับผู้ใดอยาก เบิ่งตัวจริงนะครับหรือว่าจังใดก็โทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างมาโซนนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยมื้อนี้ผู้ใดก็ขายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ขายดีขนาดเลยครับพี่น้องเมืองที่ละเป็นประกันมาเห็ดบัตรครับพี่น้องมื้อนี้แสดงว่าคึกคัก ขายดีนะครับคึกคักอีหลีครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศการซื้อการขาย นะครับเพิ่นมาเฮ็ดบัตรหลายครับพี่น้องครับ เฮ็ดบัตรเฮ็ดใบ ใบซื้อขายครับพี่น้องครับแสดงว่ามื้อนี้คนหลายมื้อนี้คนหลายก็ขายดีพร้อมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ราคางัวนะครับราคางัวสูงแห้งนะครับพี่น้องครับสูงขึ้นตัวละ สองสาม พันครับพี่น้อง ขายเบิดแล้ว
ครับผม
โอ้ขายเบิดแล้วเอามาจากตัวมันเนี่ย
มาสี่ครับ
เอามาสี่ขายเบิดแล้วราคางัวเป็นจังได๋มื้อนี้
รู้สึกว่าราคาจะขยับขึ้นตัวละหลายบาทดูครับ
ตัวละหลายบาทอยู่นะครับเวียดนามซื้อหลายครับมื้อนี้
เวียดนามกวนเรียบครับ
ขวดเรียบนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ อ่าผู้เลี้ยงนะครับพี่น้องครับต่อไปกะเพิ่นขายได้ดีเพิ่นก็ต้องไปซื้อแพงละพี่น้อง
ครับผม
นะครับนี่หอยอูดเพิ่นมาสี่นะครับขายเบิดแล้ว
ขาย ขายหมดแต่ลงรถเลยครับ
ขายเบิดแต่ลงรถนะครับว่ามีราคานะครับพี่น้องครับยิ้มยิ้มทาเลยนะครับพี่น้องครับตอน
ยิ้มทานเลยเลยครับผม
เพราะว่า <laughs> งัวมันเริ่มเบิดนะครับมื้อนี้มันหมานครับผม
ครับ
ครับหมานหมานเด้อครับเด้อหอยอูดขายเบิดแล้วครับพี่น้องครับ หมานคัก งัวมีราคาครับพี่น้องครับมื้อนี้เกษตรกร ในหอยเพิ่นขายได้ดีนะครับเพิ่นก็ต้องซื้อแพงแหละครับพี่น้องครับมันก็เป็น อ่าเขาเอิ้นว่ามันก็เป็น อ่าวงจรเนาะ เป็นวงจรนะครับพี่น้องครับ ปาดคือเฮ็ดคักแท้ไหม คือเฮ็ดคักแท้ไหม
เอาเอามันมันลอยลอยลอยเวียดลอยเวียด
ร้อยเวียดโอ้ยร้อยเวียดนะครับพี่น้องครับปาดไปแล้วพี่
รับรับจ้างจุ้ง
รับจ้างจูง
แม่น ว่าจะให้จุ้งตัวเดียวเพิ่นเพิ่นว่ามันตัวละเศร้ามันก็เลยแปดสิบ
โอ้
มันบ่คุ้มให้จุ้งทีละสี่เลย
ครับจุงละสารสิทธิ์ประมาณตัวละเท่าไหร่ครับราคา
ตัวละหมื่นหกพันห้าครับผม
หมื่นหกพันห้าครับพี่น้อง ขายบ่แพงนะครับเอาไปส่งเวียดนะครับเด้อคุณนะ นี่ครับพี่น้องร้อยเวียดชนละตัวละหมื่นหกพันห้าครับพี่น้องครับเพิ่นมา ไปแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งที่ละบรรยากาศ การซื้อการขายเวียดนามกวาดเรียบเบิดนะครับขอให้เป็นงัวนะครับพี่น้องเท่าไหร่ปะ หมื่นหน่อยๆตัวนี้นะครับ ไปคือกันหมื่นหน่อยๆกับไปแล้วพี่น้อง นี่บรรยากาศการซื้อการ ขายพี่น้องเอ้ยเบิ่งทีละ ขายดีครับมื้อนี้ ไปตอนซ่อนน้ำเพิ่นครับพี่น้องผู้ใดมีงัวมาแม่นได้ขายเบิดครับ เดี๋ยววนมาทางนี้ก่อน นะครับวน นี่แหละครับพี่น้องครับผมอยู่โซน อ่าขึ้นงัวแล้วครับพี่น้องครับโซนขึ้นงัวนะครับมื้อนี้ในห้างในห้อยมาหลายครับบรรยากาศการซื้อการขายงัวก็ ถือว่าคึกคักแห้งนะครับพี่น้องครับถือว่าคึกคักแห้ง มื้อนี้นะครับก็ อาอาจจะบ่ได้จุใจปานใดนะครับเกี่ยวกับการสอบถามราคานะครับเพราะว่าอ่าผมมีงานต่อนะครับเป็นช่วงสายๆนะครับงาน อยู่ที่ การประกวดงัวนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่สามนะครับ นะครับก็สิไปพอกันกับผมได้อยู่นะครับอยู่อยู่ปุ่นแล้วครับพี่น้องครับนี่งัว เวียดนามเพิ่นซื้องัวคักนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งนะครับ งัวที่เพิ่นซื้อนะครับพี่น้องครับ